ใครยิงอะไร
เย็นเด็ดเดียว EP 7
เย้ เราได้ปืนตั้งสองกระบอกเลยนะ
กล้องไป นะ
ไปกันเพื่อน
หวังว่ากล้องไปหวังว่าก็ไปให้ถึงหวังว่าจะเจอไอ้ไก่เกเรนะอยากเจอว่ะไอ้ไก่เกเร
อยากเจอว่ะ เอออยากเจอมากเลย
ไก่มัน
ทำไมกูนั่งไม่ได้วะ
นั่งไก่ไหมมึง
กูนั่งไม่ได้ นั่งกูจะนั่งได้
มึงจะตั้งฝนใช่ไหม
เกมนี้เป็นเบสเรียวแบบไม่ค่อยมีคุณภาพ
ปลอม
ปลอมแต่มันไม่ได้ลอกเลียนแบบหมดอ่ะมันก็สนุกในแบบของมันอ่ะ
เอ้ย เลยได้ไหม
ใช่เนาะมาสนุกในแบบของมันเนาะแบบมีซอมบี้หัวอะไรแบบเนี้ย
หัวถัง
เออมันบอกชนิดได้ดีกว่า
อย่าขังเด็ก
ทุกคนอ่ะ
อยากเจอไอ้เกเร
เออไอ้เกเรตอนไหนจะเจอ เข้าไปอันไหนขายได้กูเอา ไอเหลี่ยม
สวัสดีเกเรกัน
เกลิตัน
อะไร นะ วะ วัดแต่เฮลทำไมมันกระพากไปไหน
เฮ้ยมันจะพากูไปไหน เกมมันบั๊กแล้วครับทุกคน
แม่งมึงกะซีนำทางกูหาพ่อ
มันจะให้เราเป็นจุดเริ่มต้นเหรอ
เดี๋ยวมั้ง เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวติดเชื้อเพลิงเดี๋ยวติดเชื้อเพลิงก่อน
ติดเชื้อเพลิงไว้ก่อน
เอาแบบติดไว้ข้างรถไฟอีกไหม
ไม่ เอาแบบทุเรศทุเรศนี่แหละมันจะดี
ติดไว้ข้างรถไฟเลย
เออ คนละตัว กลัวตีน ซอมบี้มันกลัวตีนหรือเปล่า ไม่เอาซอมบี้มากลัวตีนกูดิเดี๋ยวซอมบี้มากลัวตีนนี่กูเลย เอ๊ะ
หวังว่ามันจะปล้นม้าได้นะ มึงว่ามันจะดีไหมถ้ามันปล้นว่ามัน นอนถ้ามีม้ามันจะดีไหม มันมึงว่ามันจะดีไหมถ้ามันมีม้าในแบบเนี้ย
ใช่ วางเถอะให้มึงจัดการ ได้ เราต้องรวยในฉบับของเรา เราต้องทำในฉบับของเราเอาไว้บนหลังคา
แล้วมีหนึ่งกว่าบนหลังคา
ว่าเอาไว้หน้ารถเป็นการขู่ ให้ซอมบี้ตัวอื่นกลัว มึงอย่าทำ
แบบนี้แหละแบบนี้จะดีนะ เอาซอมบี้ติดไว้ข้างๆขวนกรงนี้ก็เอาไว้ใส่ของมีค่า เอาไว้ใส่ของขาย
มีซอมบี้หนึ่งตัว
เอ้ามันจะร่วง
กำลังเรียก อ้าวมันล่วงไปใส่เตาเผา
อะไรนะ
มันล่วงไปใส่เตาเผา เปิดคลิปยังเปิดคลิปแล้วใช่ไหม
ไปคลิปแล้ว
เปิดคลิปไป
ซอมบี้ร่วงไปใส่เกาเผา
ซอมบี้มันกิ้งอะไรอย่างเงี้ยกิ้งกิ้งกับซอมบี้
หน้าที่ มันทำตามหน้าที่หรือเปล่าอะ
กิ้งกิ้ง
ใช่มันบอกว่า
กูไม่ยอมเสียเปล่า
กูคือเครือเพลิง กูคือเครือเพลิง
กูคือเชื้อเพลิงกระโดดตีลังกาลงเตาเผา
กู อะไรบ้างกันเลย แม่งไกลนะเว้ย ไกลแน่นอน
ถือปืนไว้ก่อน
ใช่
ไม่ต้องถือหรอกเผื่อยิง มือกูลั่นไปยิงตั้งหลายครั้งแล้วเนี่ย ซอมบี้ตาบู ซอมบี้ไก่ เอ้ยซอมบี้ตัวนี้ติดหน้าต่างเอ้ยมันเลยติดหน้าต่าง มันติดความตาย มึงอยู่ไหน
นี่ กูเก็บศพซอมบี้แป๊บ เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้ดอ หนังสือพิมพ์กูเก็บ ได้หนังสือพิมพ์เนี่ย กูเก็บ ซ
เก้าอี้
อมบี้
เก็บซอมเบอร์ เก้าอี้ เก้าอี้ทอง ที่โรงเรียนตอนกูกินอาหารกูไปนั่งเก้าอี้ใช่ไหม มันคือเก้าอี้พลาสติกใช่ไหมแต่มันเขียนว่าเก้าอี้ทอง
เอาซอมบี้มาจิต เอาซอมบี้มาจิตด้วยเลย
เอาขวางมาติด
อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่ง
สา
เดี๋ยวซอมบี้
ม
เดี๋ยวเรื่องซอมบี้นี่เฮ้ยเอามืดละ
มืดเร็วรีบตั้งรีบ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 หน่อย
แป๊บนึง ไปเลยเร็วด่วนด่วน
ชัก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  ชัก
ฮะเอ๊ะนี่มันอะไร ดูน่ากลัวที่ไหน สปอนมาหลังรถไฟเลย เอเลี่ยนมันส่งมาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ชุดเอล่างที่กูบอกอะเอ้ยจะบอกนะเอล่างเสกมาชุดที่กูใส่เฮ้ยเฮ้ยกูตก
กดไปใกล้แล้วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
กูตก ไป
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวกูขึ้นก่อน
เฮ้ย กูตก ไป ไปมันมีใครมาเผา
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวกูยังไม่ได้เงิน
มาตีกูมาตีกูกูตายแน่กูตายแน่ เฮ้ยเฮ้ยมันกัดกูจะตายแล้วไปไป
รีบ
ไปเลยไปเลย คุณ
รีบไป
คุณน่ากลัว
รีบไป
เกือบตายคู่เลย
ด่วนด่วน รีบรีบ
อัดคลิปด้วย
ด่วนด่วน กาดคลิปดูนี่นะ
อุ้ยเกือบตาย
รีบรีบ
มันตายพร้อมกันเลย
แม่งโคตรโคตรเก่ง
ถ้าเลือดเต็มก็เลือดเต็มพร้อมกันนะเพราะโดน damage เท่ากันเลย
ใช่
ไอเหลี่ยม
ถือปืนเตรียมไว้
ไอเหลี่ยม
มา ถือปืนเตรียมไว้ด้วย
ไอเหลี่ยม ไอ
อย่าเผลอกดจะเป็ดมานะ
เหลี่ยม สับไป
เป็นมึงตายความกู เตรียมปืน
เฮ้ยเชื้อเพลิงหมด
กองเรียบเอาเชื้อเพลิง ว่าเอาความมีดเนี่ย
ใส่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 
รีบไป
หนีไป
เอ้ย ไอ้
อย่าสู้ตอนนี้ รีบมาข้างๆกูก่อนมึงจะตก
มันก็ไปให้ มันจะไปถึง10,000 เมตรไหมเนี่ยเชื้อเพลิงก็หมดแล้ว
เชื้อเพลิงจะหมดแล้วใส่ใส่ใส่
กูเก็บมาแล้ว เอาเชื้อเพลิงร่วง
พอจอดจอด
เอาข้าวพอดี
ช้าพอดี เอา กูจะหาซื้อเชื้อเพลิงก่อนตอนนี้ พอเราได้ซื้อละ ซื้อเชื้อเพลิงก้อนหนึ่งเสร็จก็ซื้ออะไรดีนะ ซื้อกระสุนเผื่อไว้ด้วย
ใช่ คือกระสุนเผื่อไว้ ซื้อของป้องกันตัวได้ไหม อย่างเอาน้ำเด็กเนี่ย เอาน้ำเนี่ยด้วย นี่กับดักน้ำ
ไม่กู
ยอดน้ำเนี่ย
ควรเอากระสุนกับเชื้อเพลิงก่อนเนี่ยเอาเป็นหลัก
แกว่าเอาไอ้น้ำแกว่าเอาน้ำเด็กไหมเลือดน้ำ
ไม่มัน damage น้อย
แบบซอมบี้เผื่อซอมบี้ไหม
ไม่มัน damage น้อย เราไม่ควร
เดี๋ยวเอาเอง
มึงเอาเอง มาซื้อกระสุน คนละ15
มึงจะตั้ง30พอดีเดี๋ยวมึงจะซื้อกระสุนอะไร
อ้าวกูซื้อผิด โอ๊ย
เก็บได้ปะ
กูใส่ได้ป่าวะ
ไปเอาไป ไม่ได้
โอ๊ยกูซื้อผิ
เดี๋ยวมึงก็ไปกดอันนั้นทำไมมึงก็ดูปืนก่อนว่ามึงใช้ปืนอะไร
ด กูนึกว่ากูใช้ลูกศร
ไปต่อ
ไปกันต่อ
แกโชคดีนะเนี่ย โชคดีนะ
กูใช้กระสุนกูใช้ปืนพกแต่กูไปซื้อกระสุนลูกซอง
เริ่มใหม่ได้ไหม เริ่มใหม่ได้ไหมซื้อปืนซื้อกระสุนปืนผิด
ไม่ต้องเริ่มหรอก มันเป็นการผิดพลาดที่ใหญ่หลวงมาก ไม่ ทุกคนใช้ปืนพกแต่ไปซื้อกระสุนลูกซอง
เอ้าเฮ้ยกูด้วง กูด้วง เฮ้ยรอด้วย มึงรอหน่อย เฮ้ยแล้วเนี่ยมันฟาร์มได้ปะ
หยุด
ไม่ใช่หรอวะ
อะไร เฮ้ยบ้าน
ใช่
ขับไป ไปกันต่อ
ไป ไปเลย
น้ำมันบ้าน บ้านต้องแวะ
กอด
ไปกันต่อเบก
ซอมบี้ออกมา
สามีไม่ค่อยเจอ
ซอมบี้สุดกัดกอด
สู้มันดิ สู้มันดิ ตีมันตีมัน
เชื้อเพลิงกูเก็บเชื้อเพลิงไปใส่แบบด่วนๆ
เชื้อเพลิงชั้นยอด มอ
นาฬิกาด้วย
ฮะ
ตรงนี้นาฬิกาเนี่ย
นาฬิกาขายได้เท่าไหร่เหรียญเงิน มันคือเหรียญเงินนี่เป็นลม
แต่อีกด้านหนึ่งมันคือนาฬิกา
มันคือเหรียญเงิน
คือผิด
ไปกันต่อ
คือกระสุนปืนพบแกไปซื้อลูกซอง
เฮ้ยอะไร
ซื้อกระสุนลูกซอง
ซื้อกระสุนปืนพกแล้วไปซื้อลูกซองอะไร อะไร อะไรของมึง ใช้ปืนพกแม่งไปซื้อกระสุนลูกซอง
เจ็บ
ลิ้นพันเมื่อกี้มึงลิ้นพันมันไหนแล้วมันจะไม่ใช่อะไร ใช่เหมือนกูจะเห็นดวงอาทิตย์ตรงไกลๆตรงนั้นอ่ะ
นั่นใช่ ใช่มึงเดาถูก
ใช่ไหมวะ
ใช่
เฮ้ยจริงจริงจริง
เอาปืนยิงได้ไหม
จอ
เอาปืนยิงได้ไหม
ด จอด
เอาปืนยิงได้ไหมปืน damage แดงอยู่
เอาเลย เอาเลย
เอาทำไมยิงไม่โดน ไงระเบิดมาแล้ว เก็บไป แล้วไปต่อ ก็ว่ามันง่ายใกล้ๆมืดแล้วมั้ง
กูใช้ระเบิดไปละ
ก็ว่ามันกลางก็มืด
ไปกัน แต่ต้องแวะก่อน
ใช่เอาศพซอมบี้ เพื่อมาเป็นเชื้อเพลิง
กูคิดถูกจริงว่ะว่ามันเป็นดวงอาทิตย์
มึงเดาถูกแต่กูเห็น
กูเห็น แล้วก็เดาถูกว่ามันคือดวงอาทิตย์
เฮ้ยแวะ แวะ ว่ามันว่าไปไกลแล้วมั้ง
ไม่ เราต้องแวะ
ไกล
เราต้องแวะเผื่อมันมีท้อง ยิงเลย เอาเลยไหม
ล้อไม้ ล้อไม้แต่ล้อที่มันเป็นไม้เนี่ย เฮ้ย เฮียจะมาเรื่องไปไหม
K O K O K O ออสวันกูวีใส่โบ ไลโซ
มืดเนี่ยรีบขึ้นรถไฟเลยนะ
ว่ามันเริ่มมืดแล้วอ่ะ
ใช่
เฮ้ยมีทอง โชคดี มีทอง
ไม้อันนี้กูเก็บ กูเก็บเอาไปเป็นเชื้อเพลิง
มอ มอ
รีบๆแล้วก็ไปต่อ
แต่มันมืดใช่ไหม
ได้ ไปให้ถึง20,000
แปลก
เมตรเดียวเอาทองไปขาย
กูว่าใกล้มืดแล้วป่ะ
ใช่ เดี๋ยว
เฮ้ยพระจันทร์ดวงจันทร์เริ่มตกแล้วเฮ้ยดวงอาทิตย์เริ่มตกแล้วบินผ่านบินผ่าน
ใช่
ไปดูเวลาดิ
เราเชื้อเพลิง ตอนนี้เวลา6 โมง
แวะได้อยู่
แต่ถ้ามันแบบเป็น ประมาณสัก
9 โมง9 โมงเหรอ9 โมง
น่าจะ9 โมงแล้วมั้ง
เฮ้ย6 โมงเช้าเลย6 โมงเช้า
อ่ะ
อาจจะ6 โมงเช้าก็ได้6 โมงเช้ามาตามสิ
ไปบ้าน
บ้านเหรอ
มีบ้านสองหลัง อ้าวเมื่อกี้กูเห็น เทพอร์ตเอ้ย
เฮ้ยนี่
เว้ยเอ้ย
ไอ้นี่ที่เราเคยตายด้วย
ดียิง
ก็ดีนะเราเจอทองอ่ะ โอ้ยโอ้ยอ้า เราเจอทองแล้วเราต้องซื้ออะไรดี
หยุดของแล้วอันนี้กูเก็บนะ
กูเก็บไปแล้ว
ไหน อะไรนะมัน
ว้าว
ใช้เป็นเชื้อเพลิงได้นะ
เอาไป
ไม่ใช่หม้อนะ
มึงเอาหม้อไป
โอเค ซอมบี้ 5 ตัว
จาน จานเหรอเหรียญเงินเหรียญเงินมืดแล้วมืดแล้ววิ่ง
รีบวิ่งไปที่รถไฟ
พวกเราวิ่ง
วิ่ง รีบวิ่ง
วิ
เดี๋ยวรีบ่ไปแบบด่วน
งวิ่งในชีวิตจริงด้วย
ๆรีบไปด่วนๆ
กระโดด
แล้วเดี๋ยวเข้ามันมาแล้ว
เข้า
ครับ โดนรถไฟทับ
รถไฟ
รถไฟเดียว
อะไร damage แรงที่สุด
รถไฟ
ใช่อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยกูโดนอะไรตีกูโดนอะไรตีจะตายแล้วจะตายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
กูโดนอะไร
มึงโดนซอมบี้
ซอมบี้อยู่ไหน
เฮ้ยข้างหลัง
ที่ไหนวะ เอ้า
ตายเหมือนกัน
มันตีกันแล้ว